สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มาแหมแนวอ่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันว่า สมมติว่า เฮาบ่สบาย เฮาบ่สบายแล้วก็ รายได้เฮาก็บ่มี ณ เวลานั้นเฮาก็ทำงานบ่ได้ นึกถึงลองจินตนาการดูนะครับ แล้วก็บ่มีไผช่วยเหลือเฮาเลย ค่าหมอ ค่า โรงพยาบาล ค่ากินค่าอยู่ นะ แล้วก็เฮาก็ทำงานบ่ได้ รายได้บ่มี เฮาจะเยียะจะใดอ่ะ ผมฝากให้คิดนะครับ <coughs> บ่ใจ้ว่าเฮากึ๊ดนักนะ แต่ถ้าเฮาเตรียมไว้ก่อนมันก็จะดีนะ กับ อันนั้นเฮาคงฮู้กันแล้วเนาะ แต่ว่ากับแหมมุมนึ่ง สมมุติว่า เอาตั๋วอย่างผมแล้วกั๋นนะ หันภาพ ผมบ่สบาย รายได้ก็ลดลงนิดนึ่ง <coughs> แต่ก็มีรายได้ในธุรกิจ เสริมเข้ามา ตี้เฮาทำไว้ ก็ต้องรอวันตี้ 15 ถ้าเงินเข้ามาเฮาก็ เอามาใจ๊จ่ายแบบประหยัดหน่อย รอหื้ออยู่ถึงครบวันตี้ ครบเดือนเนาะ ครบวันตี้ 15 อย่างเงี้ย แต่ระหว่างตี้เฮาบ่สบาย เฮาก็สามารถ แชร์ แนะนำเล่นคอม หรือว่าสั่งของ ซื้อออนไลน์แพลตฟอร์มตี้เฮาทำอยู่ได้ นะ บ่ว่าเฮาอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าตี้ไหนก็ได้ เดือนละครั้งนะ ก็จวนเปื้อนๆ เนี่ย ข้อคิดเนี่ย หื้อคิดดูนะครับ ต๋อนตี้เฮาสบาย เฮาทำอย่างอื่น เฮาก็ทำไปเลยอะ ทำหยังก็ได้หมดอะ แต่วันตี้เฮาบ่สบายมาเนี่ย มันจะมีสักกี่แพลตฟอร์ม สักกี่งานกี่อย่างตี้จ้วยเฮาได้ ตรงนี้มันต้องคิดตวยนะครับ เฮาบ่ใจ้ว่างานอื่นบ่ดี ดีหมดครับ แต่ ณ เวลานั้นมัน กั๋วมันมา มีความคิดว่าเสียดาย ลืม ลู่งี้ อย่างเงี้ย เยียะไว้เหียก็ดี อย่างเงี้ย แพลตฟอร์มตี้เฮาแนะนำนี่ก็คือ เฮาได้วางระบบทั้งหมดแล้ว หื้อเถิง วันตี้เฮาบ่ได้ทำงาน เฮาก็มีรายได้ไง นี่คือจุดพีคสูงสุดแล้วตี้ว่า มีรายได้จ้วยเหลือเฮา เวลาเฮาลำบาก แล้วเฮาก็ทำงาน ด้วยมือถือเคียงเดียวได้อย่างเงี้ย นี่คือความต้องก๋านของผมแต๊ๆ เลยนะครับ ที่จริงผมก็บ่คิด ในความคิดของผม ผมก็บ่คิดว่าลำบากมากมาย เพราะว่าเฮาก็มีงาน มี เขาเรียกปลดเกษียณไป เฮาก็มีเงินบำนาญอยู่อี้นะ แต่เฮาคิดถึงเพื่อนฝูงพี่น้อง ญาติโกโหติกาเฮาตี้ว่าลำบาก หันเพื่อนร่วมโลกเฮาเนาะลำบาก เฮาอยากจะหื้อโอกาสตรงนี้ เห็นภาพตี้เฮาสร้าง เฮาหัน คือผมหันธุรกิจนี่มันมาเมินละ แล้วก็ระบบมันก็โอเค เฮาบ่ต้องกังวลเรื่องส่งสินค้าอะไร โดนฟ้องโดนร้องอะหยังบ่มีแน่นอนนะครับ เพราะเขาอยู่มาเมินแล้ว เขาอยู่ระดับทั่วโลกนะ เขาบ่เอาจื้อเสียงมาเสียหายหรอก เล็กๆ น้อยๆ นะครับ อยากหื้อฝากหื้อคิดนะครับ ตรงนี้มันสำคัญนะครับ นี่จำลองเหตุการณ์นอนนะ นอนคุยเลย <laughs> ก็ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ